เรื่องของลุงคุณไง
ครับคลิปเสียง
พอพออุ๊งอิ๊งโดนกรณีของลุงคุณไป โดนละเมิดจริยธรรมร้ายแรงอุ๊งอิ๊งนี่กลับมาไม่ได้แล้วคือจบข่าวเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะครับ แคนดิเดตนายกเนี่ย พอเป็นคุณ หัวหน้าพรรคคนปัจจุบันเนี่ยครับก็เป็นอะไรที่คนไม่ค่อยรู้จักนะ
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
ใช่ แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของคุณยศนันท์
ครับ
วงศ์สวัสดิ์
ครับ
ลูกชายคนโตของคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์
นี่
ถ้าเป็นยศนันท์มานะครับ แสดงว่าอะไรคุณบุญยอดสตล ยังไม่จบใช่ไหมยังไปต่อ
ครับ
มองอย่างนั้นได้ไหมอ่ะ
ยังอยู่ในเครือญาติอ่าฮะ
เออ เพราะว่าในส่วนของ ลูกสตลเนี่ย คนโตนี่ไม่คนโตผู้ชายอ่านทองไม่ไม่น่าใช่นะ
พานทองแท้ ไม่น่ามาฮะ
แล้วก็เบอร์สอง
ครับ
พี่สาวของทาง แพทองธารนะครับ
ครับ
ก็ไม่น่า
ครับ
เพราะนั้นมันก็ถ้ายังเป็นคนในตระกูลของเครือข่ายชินวัตรนะครับวงศ์สวัสดิ์เพราะว่าวงศ์สวัสดิ์ก็เป็น ภรรยาคุณสมชายก็คือเจ๊แดง
ครับ
นะครับก็ลูกชายคนนี้ก็เป็น เป็นรองอธิรองอธิการมั้งใช่ไหมรองรองคณบดีรองอธิ
อ่าแบบสายวิชาการนะฮะ
ฝ่ายวิชาการก็ ถือว่าโดดเด่นนะครับในแวดวงการแพทย์เนี่ยครับที่ไปอ่านประวัติแต่ว่าถ้าตัดสินใจมาเล่นการเมืองอันนั้นก็เป็น สถานการณ์แล้วก็ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ย